โอเคครับและในวันนี้พี่สิบก็มาอยู่กันใน map Raise Animal กันนะครับผมซึ่งเห็นไม่กี่วันก่อนนะครับ มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ แต่ว่าส่วนตัวพี่สิบไม่เคยเล่นนะครับ วันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมว่า map นี้มันเป็น map รูปแบบเล่นยังไงกันนะครับทุกคนเรามาดูครับ ปัจจุบันใน map นี้นะครับผมมีผู้เล่น active อยู่ที่ประมาณ 36,000เลยเหรอ โอ้โห โคตรเยอะเลยครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะลองเล่นกันดูนะครับผมแล้วก็จะมาตามหาในส่วนของเจ้าสิงโตทองกันนะครับ มาดูซิว่าวันนี้พี่สิบจะสามารถได้สิงโตทองมาครอบครองกันหรือเปล่านะครับ
และก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 10 บาท Gaming ด้วยนะครับ
โอเค ตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะครับผมรูปแบบเกมมันแลดูคล้ายๆกับ ไอตัวปลูกผักเลยฮะทุกคนนี่ครับโหมีฟาโรห์ด้วยเหรอ โอ้โหมีงูยักษ์มีอะไรด้วยครับผมอันนี้น่าจะเป็นสวนของเพื่อนๆนะครับ มีไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์นี่น่าจะเป็นอัปเดตก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าพี่สิบมาเล่นไม่ทันนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่สิบขอทำการตั้งค่าปิดเสียงเพลงนิดหนึ่งนะครับเพราะไม่รู้มันจะโดนในเรื่องของเจ้าลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะครับอ่ะเขาให้ซื้ออะไรอ่ะ พี่สิบซื้อให้หมดเลยนะครับผมน่าจะเป็นอาหารสัตว์นะครับตอนนี้ ไปมีอะไรก็ซื้อไปให้หมดครับอ่ะเงินหมดแล้วซื้อไม่ได้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยมาเดี๋ยวพี่สิบจะมาทำการแจกโค้ดให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับเนื่องจากว่ามันเพิ่งมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าโค้ดนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่สิบจะทำการใส่โค้ดให้ดูเลยนะครับสำหรับวิธีการใส่โค้ดนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงรูปฟันเฟืองตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับจะเจอกับคำว่า redeem code หลังจากนั้นก็ใส่ไปเลยโค้ดแรกนะครับผม DesertDunes นั่นเองนะครับผมใส่ไปได้เลยครับโค้ดนี้นะครับจะได้รับ500 gem นะครับผมแล้วก็ 1,000 droplet นะครับผมแล้วก็ spin 1 อันนั่นเองนะครับโค้ดที่2นะครับจะมีชื่อว่า SorryForDelay นั่นเองนะครับแสดงว่าในช่วงอัปเดตมีการ delay เล็กน้อยนะครับผมซึ่งพี่สิบไม่ได้อยู่ในส่วนของตอนมันอัปเดตนะครับพอดีเพิ่งมาเล่นเลยครับผมนี่เป็นผู้เล่นมือใหม่เลยนะจ๊ะอ่ะเรามาดูโค้ดเก่าๆดูซิว่าพี่สิบสามารถใส่โค้ดเก่าๆได้หรือเปล่านะครับผมน่าจะมีแค่2โค้ดนะสำหรับอัปเดตนี้นะครับอันนี้เป็นโค้ดก่อนหน้านี้ครับ 200K favorite นะครับผมโอเคโค้ดหมดอายุแล้วแสดงว่าโค้ดก่อนหน้านี้พี่สิบก็ไม่สามารถใส่ได้แน่เลยโค้ดก่อนหน้านี้ Primal น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกไดโนเสาร์นะครับผมมีจูราสิกอะไรด้วยครับโอเคใส่ไม่ได้แล้วช่างมันไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะขอดูสิ spin พี่สิบมีอยู่กี่อันเนี่ยมีอันเดียวเหรอ โอ้คาปิบาร่าโอกาสออก 1% เพราะฉะนั้นพี่สิบจะต้องเอาเจ้าคาปิบาร่ามาครอบครองให้จงได้ เดี๋ยวขอไป spin ก่อน นี่ขอไป spin เล่นก่อนนะครับผม นี่มือใหม่เลยนะ ยังมีลูกศรแนะนำวิธีการเล่นอยู่เลยนะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะพยายามนะครับ ที่จะ เอาเจ้าสิงโตทองมาให้ได้นะครับ ทุกคนไปได้แครอทมา เราสามารถ warp กลับบ้านเราได้ไหมอ่ะ นี่ warp ได้ครับผม โอเค เราจะเจอกับเจ้ากระทิงครับผมกระทิงหมูป่า <laughs> หัวมันหมูเลย โอ้ มันให้ทำอะไรอ่ะ มันให้เราให้อาหารนะครับทุกคนนี่ จากนั้นก็กด play นะครับผม แล้วก็กด Secret ครับ
และหากใครที่ขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์ม ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับ มีบริการรับฟาร์มและไอเทม Roblox map ต่างๆ แถมยังรับกด gift game pass อีกด้วย แต่ถ้าหากคุณไม่มีเวลาในการเล่นแต่อยากที่จะปล่อยบอท AFK เกมนะครับผมพี่สิบแนะนำเลยครับผม UgPhone นะครับผมไม่ว่าคุณจะปิดคอมหรือไม่มีเน็ตนะครับ ก็สามารถฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ไม่รู้ว่าเกมมันมีกี่แผนที่แล้วนะครับ แต่เหมือนกับว่าพี่สิบนะครับ ยังคงเล่นเป็นแผนที่เดิมอยู่นะ อาจจะต้องใช้เวลาเล่นนิดนึงนะครับผมถึงจะไปอัปเดตใหม่ได้นะครับผม วิ่งปองโอเค combo 1 combo 2เฮ้ยมาลายมาลาย เฮ้ยมันโดดไกลขนาดนั้นน่ะ อุ้ยทันทันทันอู้ทันจับมาลายก่อนจับมาลายก่อนครับทุกคนนี่ถ้าเราขี่สัตว์ตัวใหม่นะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับผม เราสามารถเอาไอ้ตัวนี้ออกได้ไหมอ่ะไอ้กลางหน้าจอเนี่ย โอเคพี่สิบจับม้าลายได้แล้วอ้าวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ้าวมันกลับมาหน้านี้อ่ะหรือว่ามันแนะนำการเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่สิบขอดูนิดนึงนะครับ อันนี้ของก็เป็นได้แค่นี้โอเค มันให้เราทำอะไรต่อ Please you get in อ๋อเข้ากระเป๋าครับนี่ เราก็วางได้ครับ นี่เราวาง โอเคเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม enjoy the game อ๋อเมื่อกี้คือเขาสอนเราเล่นอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มของเรานะครับพี่สิบไม่แน่ใจว่ามันวางสัตว์ได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Index นะครับ ก็คือถ้าหากเราจับสัตว์อะไรไว้นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้หมดเลยนั่นเองนะครับผมโอ้โหค่อนข้างหลากหลายแฮะ ขออนุญาตดูแผนที่นิดนึงนะครับ ว่ามันมีแผนที่อะไรบ้างแผนที่แรกนะครับผมเป็นซาวาน่าครับแผนที่ที่2เป็น jungle นะครับผม แผนที่ที่3นะครับผมเป็น tundra นั่นเองนะครับผมและก็แผนที่ที่4นะครับ ocean ต้องใช้เงินในการปลดล็อก2ล้าน อันนี้ 175K อู้อ๋อ170,000นะครับ170,000 2ล้าน5ล้าน5ล้านเป็นไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็แผนที่ใหม่ล่าสุดนะครับผม desert หรือว่าทะเลทรายนะครับ เราสามารถมาดูได้ว่ามันมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะครับผมทุกคนอันนี้ก็ 1%ครับเป็นเจ้าแมงป่องนะครับผม มีเหมือนมีเป็นนกมีสุนัขจิ้งจอกอะไรด้วยนะครับแต่ว่าพี่สิบจะยังไม่ได้เล่นในส่วนของพวกแผนที่ใหม่ๆนะเนื่องจากว่าเรายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สิบจะไปเริ่มทำการเล่นเพื่อที่จะหาเจ้าสิงโตทองกันเลยนะครับผมโอเคกดเล่นไงอะ <laughs> อันนี้ปะอ่ะกด play อ๋อมันต้องเลือกสัตว์เลี้ยงก่อนครับผมต้องเลือกสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งนะครับโอเคมา ครับในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบจะทำการหาเจ้าตัวสิงโตทองให้ได้นะครับผมไม่รู้จะได้หรือเปล่านะอย่างน้อยสิงโตทองไม่ได้ก็ขอเป็นสิงโตธรรมดาก่อนละกันนะครับผมเห็นน้องๆ FC บอกว่าการจะจับสิงโตทองอ่ะพี่สิบจะต้องเอาสิงโตไปกินสิงโตอีก3ตัวครับผมซึ่งโอกาสออกสิงโตค่อนข้างยากครับพี่สิบเลยไม่รู้ว่า มันจะยากสักแค่ไหนนะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วครับผม122 เมตรนะครับ ยังจับเจ้ายีราฟไม่ได้เลยโอ้โหโดนยีราฟชนตายครับทุกคน อ๋อก็คือห้ามเดินชนเพื่อนด้วยนะครับถ้าเดินชนเพื่อนเท่ากับว่าจะตายเอ้ยเจอช้างเจอช้าง เจอช้างช้างตกมันเห็นเพื่อนบอกว่าเราจะต้องจับช้าง5ตัวปะเราเปลี่ยน mission ไหมจากจับสิงโตเป็นจับช้างแทนไหม แล้วเราต้องหาช้างอีก5ตัวปะแต่เหมือนช้างมันจะเดินช้านะครับทุกคนดูดิแต่ว่าช้างจะมีความสามารถพิเศษก็คือเหมือนมันจะตกมันไหมตกมันมันจะวิ่งชนทุกสรรพสิ่งป่ะครับยกเว้นสัตว์เราจะต้องขอนี่ตกมันแล้วตกมันนะ โอ้ โอ้โอ้ ช้างตกมันช้างตกมันมาแล้วโอ้ชนชนชน ชนชนได้ทุกอย่างยกเว้นชนสัตว์นะครับผม อ่ะ ชนโอเคเดี๋ยวพี่สิบจะจับตัวละครอื่นดีกว่าเนื่องจากว่าช้างมันวิ่งช้านะครับ นกกระจอกเทศเราเอ้ยนี่งูผ่านงูผ่านให้งูมันไปก่อน เฮ้ยมีนก เฮ้ยจิบหายแล้วจิบหายแล้วมันโดดไกลขนาดเนี้ย โอ้โหมันโดดไกลเกิน โอเคพี่สิบยังไม่ชินนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันนะครับอุตส่าห์เจอช้างแล้ว โดดไกลนักใช่ไหม โดดไกลนักใช่ไหมนี่จับไปเลยจับไปเลยอู้ เล่นยากเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคนเอาเรื่องนะ ทีนี้โดดไม่ถึงอ้าวทีนี้โดดไม่ถึงอ้าวตาย <laughs> อย่าว่าแต่สิงโตเลยพี่ว่าจับสัตว์ให้ครบทุกตัวในคลิปแรกสำหรับพี่สิบน่าจะยังยากนะครับผม เอาไม่เอาไม่เอาไม่ ไป ไป มาเราจะตั้งใจเล่นครับเกมค่อนข้างใช้สมาธินิดนึงนะครับทุกคนพี่สิบเจอนกกระจอกเทศละ พี่สิบจะจับนกกระจอกเทศให้ได้ก่อนละกันนะครับผม เราจะเอาไงนี่โดดไปหาโอ๊ยไม่ถึง โอเคนกกระจอกเทศอยู่ข้างหน้า เอ้ยเจอตัวใหม่เจอตัวใหม่อ๋อถ้าจะเป็นตัวใหม่ที่เราไม่เคยจับมันจะเขียนคำว่า new ครับเพื่อนๆเฮ้ยเสือเสือเสือ อุ้ยเป็นยังไงเสือมันอยู่ข้างหลังเราเราจับมันไม่ได้เดี๋ยวพี่สิบขอจับไอ้เจ้านกแก้วก่อนแล้วกันนะน่าจะนกแก้วนะครับแต่ว่านกแก้วที่บินไม่ได้นะครับทุกคนโอ้ยนกอะไรครับมาวิ่งอย่างกับไก่ อ่ะเสืออยู่ข้างหน้าแต่เราต้องการสิงโตปะมีคอกโคไดด้วยนะไม่รู้ว่าเสือทำอะไรได้เหมือนกันนะครับ พี่สิบก็ตอนนี้มันน่าจะห่างไว้แล้วเดี๋ยวพี่สิบลองงูมันแซงพี่สิบไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้พยายามจะไล่จับสัตว์ใหม่ๆให้ครบนะครับผมเพื่อเก็บคอลเลกชันไว้ในกระเป๋านะครับ อ่ะเราเจองูแล้วนี่จับงูงูจับง่ายครับทุกคนงูจับแป๊บเดียวเอง งู มีตะคงตะเข้ด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ตะขาบนะทุกคนเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับมันคือตะเข้ครับผมจระเข้ครับไม่ใช่ตะขาบนะครับ อ่ะมันไม่มีขานะจ๊ะ โอเคแล้วตอนนี้พี่สิบก็กำลังจะจับเสือแล้วนะครับ ไม่เจอสิงโตเลยอ่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้สิงโตครับทุกคนโอ้โหแล้วกว่าจะได้สิงโตทองตายพอดีนะครับพี่สิบว่าเฮ้ยเข้าสู่เขตทุ่งหญ้าซาวาน่านะครับผมเรากำลังจะออกจากป่าดิบชื้นแต่ไม่รู้เสือทำอะไรได้นะเท่ากับว่าตอนนี้พี่สิบยังจับยีราฟไม่ได้กับจระเข้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สิบจะต้องจับไอ้เจ้าสองตัวนี้ให้ได้ก่อน อ่ะยีราฟอ๋อนกกระจอกเทศด้วยนกกระจอกเทศด้วยครับ นี่ กลายเป็นว่าจะมาทำ mission หาเจ้าสิงโตนะครับ แต่ว่าไม่เจอสิงโตเลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะพยายามไล่จับสัตว์อื่นๆให้ครบก่อนละกันนะครับผมถ้าไม่ทันยังไงพี่สิบอาจจะทำเป็น challenge นะครับผมจับในส่วนของสิงโตเป็นคลิปวิดีโอถัดไปแล้วก็ทำ challenge จับช้างนะช้างตกมันนะครับผมเห็นบอกต้อง5ตัวเลยใช่ไหม5ตัวนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยช้างอ่ะ ตั้งแต่เล่นมาช้างกับสิงโตแทบไม่ค่อยเจอเลยอ่ะโอเค อ่ะตอนนี้เหลืออะไรบ้างเหลือนกกระจอกเทศนะครับผมไปกันต่อ โอเคครับทุกคนพี่สิบเจอเจ้าจระเข้แล้วเดี๋ยวพี่สิบจะจับเสือก่อน อ่ะจับเสือแล้วพยายามจะวิ่งให้จระเข้มันเดินนำเราไปก่อนนะครับผม อ๋อจระเข้มันวิ่งช้าดิ พี่สิบรอก่อนแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้พลาดจระเข้ไปแล้วนะครับตอนนี้ขาดจระเข้นะครับแล้วก็ไม่รู้นกกระจอกเทศเราได้ไปหรือยังนะครับไม่เจอเลย แล้วก็ตอนนี้ช้างกับสิงโตก็ไม่ออกมาเลยครับมันมีจริงหรือเปล่าครับเนี่ยทุกคน พี่สิบว่ามันไม่มีจริงนะครับผมโอ้โหเล่นมาก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรแล้วผมตอนนี้ก็กลับมาสู่ดินแดนรกร้างแห่งทุ่งหญ้า ซาวาน่านะครับผม ตอนนี้ต้องเจอช้างแหละพี่ว่านะ อุ้ยนกกระจอกเทศนี่มันเขียนว่านิวเรายังไม่เคยจับนะครับ ยังไม่เคยจับครับทุกคนนกกระจอกเทศอยู่นี่นกกระจอกเทศอยู่นี่เองจะไปไหน เองจะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรก็ได้โอ้โหโอ้โหตายจนได้ ไม่ได้การแล้วทุกคน พี่สิบจะต้องใช้เวลาในการปั้นใหม่ไปขี่ยีราฟโอ้ยีราฟมันช้าเกินไปอ่ะพี่สิบว่าไม่เหมาะครับผม เสือตอนนี้น่าจะใช้เสือพี่ว่าน่าจะโอเคสุดแล้วครับนี่น้องกระจอกเทศมาละ ไปเลยลูก ไปเลยลูก โอ้ยนี่นกจอกเทศนกจอกเทศไปหน่อยแล้วแซงไปเลย แซง แซงดิ แซง เรียบร้อยครับนกกระจอกเทศเป็นของเราแล้วตอนนี้ก็แค่รอนะครับผมให้พี่สิบทำการจับนกกระจอกเทศให้ได้นะครับไป มา mission นี้เราจะต้องได้ เฮ้ยจระเข้ยังไม่ได้จับนี่หว่า เดี๋ยวขอนกกระจอกเทศก่อนแล้วนะ เดี๋ยวก็จะเดินสายตูดอ่ะน่ารักอ่ะดูดิสายตูดก๊ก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  <laughs> นกกระจอกเทศบ้านใครร้องก๊กก๊กก๊กครับพี่สิบ ป่ะ พี่สามารถจับไอ้เข้ข้างๆได้ไหมอ่ะ โอ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้ดูดิมันอยู่3ตัวแต่ว่าเอ้ยเจอช้าง โอ้ โหช้างจ๋า เออเศร้า เศร้าเอ้ยพี่สิบรู้ละถ้ามันไม่ออกยอมตาย ยอมตายจนกว่าจะเจอสิงโตไหมมีไหม มันจะมีสิงโตไหมยังไม่เห็นสิงโตเลยตั้งแต่เล่นมา สิงโตมันมีจริงหรือเปล่าครับเนี่ย อ่ะยอมพีชีพเอ้ยเจอช้างเจอช้างเอาช้างก็ได้มา เอาช้างไป ภารกิจช้าง5ตัว อ่ะเตรียมตัวตกมันได้ อุ้ยชอบมาเดินเบียดอ่ะ เดินเบียดก็ตายไปซะ โอเค โอ้ช้างมันช้าเกินไปอะเนาะ แล้วอาจจะจับช้างตัวหนึ่งแล้วเรากระโดดไปจับตัวอื่นไหมแต่ไม่ได้ละมันตกมันแล้วล่ะ ทน ทน นี่ตกมันแล้ววิ่งไวมากครับช้าง ตกมันแล้ววิ่งไวครับเจอเจ้าเสือแล้วมาอย่างน้อยก็เอาเสือเพิ่มความไวแล้วกันนะครับ โอ้ cooldown ก็แอบนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับเนี่ย passive ช้างอ่ะทุกคนนี่เสือวิ่งผ่านละ โอเคพี่สิบได้เสือแล้วครับช้างตัวที่1ผ่านไป โอเคจระเข้อยู่ข้างๆครับทุกคน ปึ๊บโอ้โหพลาดจระเข้ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ไม่ตายครับ ตอนนี้เดินทางพี่สิบยังไม่เคยเดินทางไปขึ้นหลักพันหลักหมื่นเลยมั้งเนี่ยอยู่แค่หลักร้อยแล้วก็ตายแล้วครับเนี่ยโอ้โหทำไมเล่นกระจอกอย่างเลยครับ มาดูกันว่าคลิปนี้พี่สิบจะทำภารกิจอะไรสำเร็จหรือเปล่านะโอ้จับสัตว์ตอนนี้ขาดแค่จระเข้กับ สิงโตอ่ะไม่เคยเห็นสิงโตเลยนะเล่นมาก็ค่อนข้างนานแล้วนะ ไป ไม่รู้โอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่สิบเจอจระเข้แล้ว เจอจระเข้อยู่ข้างหน้าเอาจระเข้ก่อนแล้วกันนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ โอเค ในที่สุดก็ได้เจ้า crocodile มาแล้วนะครับผม จระเข้ครับ ไม่รู้เป็น crocodile หรือเป็น alligator เอ้ย มีกอริลลาด้วยเหรอ พระเจ้า อ๋อกอริลลาหาย กอริลลาหาย ยังมีกอริลลาอีกเหรอ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ โอ้โห สัตว์แห่งทุ่งหญ้าสาวนานี่มันมีเยอะจริงเลยนะครับทุกคน ไปต่อ ไอ้เข้มันจับยากจังอ่ะ ความสามารถไอ้เข้มันคืออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่สิบเอาไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับ มา ใครบอกก็ไม่มีอะไรแจกครับ เดี๋ยวพี่สิบไว้จับสัตว์เก่งๆ สัตว์แรๆได้แล้ว เดี๋ยวเอามาแจกน้องๆกันแล้วกันนะครับ ขอเริ่มเล่นก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเป็น junior อยู่ครับ ยังเป็น beginner อยู่ครับ โอเค โอ้ย ม้าลายมันให้มันแซงไป เราสามารถกินม้าลายได้ไหมอ่ะ ไอ้เข้อ่ะ ไอ้เข้สามารถกินได้ไหม ใครรู้คอมเมนต์บอกดี พี่ติ๋มไม่กล้าชนนะ กลัวตายครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมาถึง 1,000 เรียบร้อยแล้วนะครับ และในที่สุดพี่ติ๋มก็ได้เจ้า crocodile มาครอบครองนะครับผม ก็เท่ากับว่าเหลืออะไรนะ เหลือกอริลลาใช่ไหม กอริลลากับ lion นะครับผม แล้วก็ go lion นั่นเองนะครับ ไป โอเค มา รอบนี้นะครับ เราจะไปให้ถึง 5,000 เหมือนว่า 5,000 เราจะเจอเจ้านกฟีนิกซ์ด้วยไหม อุ้ย แหลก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  แหลก ถ้าเจอนกฟีนิกซ์ ก็เจ๋งเลยนะครับ ต้องเล่นแบบสมาธินิดนึงนะจ๊ะ เฮ้ย เจออะไรอ่ะ งูเหรอ ตอนนี้ขาดเจ้ากอริลลา ไม่เป็นไร เอ้ย นก นก อย่ามาเดินชนฉัน มันชอบเดินปาดหน้านะทุกคนไอ้พวกเนี้ย มันปาดหน้าแล้วเราเดินไปชนอ่ะ เราจะตายนะครับ ต้องคอยระวังนิดนึงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาสู่ที่ 1,290 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวอะไรไวสุดก็คงเป็นสิงโต แต่พี่ติ๋มยังไม่เคยเจอสิงโตเลยอ่ะ น่าลองลงมาอาจจะเป็นเสือหรือเปล่านะครับ เราสามารถเช็ค speed มันได้นะครับทุกคน ตอนเริ่มเกมครับ แต่เรายิ่งให้อาหารยิ่งตัวใหญ่ยิ่ง speed ไวปะ อันนี้พี่ติ๋มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวต้องขอศึกษาข้อมูลนิดนึงนะครับ นี่ Right Animal ไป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  ตอนนี้ 1,500 แล้วนะครับ ไปต่อไปต่อ ไอเสือตัวข้างหน้ามันเหมือนมันวิ่งช้ากว่าใช่ไหมหรือไวกว่า เอ้ยมันเหมือนมันจะตายปะ มันเดินชนบ้านแน่เลยครับพี่ติ๋มว่ามันน่าจะเดินชนกำแพงตายนะครับ นี่ อุ้ยอุ้ยทุกคน และเหมือนถ้าหากเรายิ่งเดิน เรายิ่งไปไกลเรื่อยๆครับ เราจะยิ่งวิ่งไวขึ้นเรื่อยเรื่อยๆด้วยนะเนี่ยทุกคนเนี่ย ความไว speed เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับ ไปกันต่อครับทุกคน ตอนนี้ก็ จับช้างได้แค่ตัวเดียวป่ะ เนาะ ช้างไม่โผล่มาเลยอ่ะ อุ้ยแหลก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  การแหลกนี่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหากเราแหลกแล้วเราตายนี่เราจะค่อนข้างหัวร้อนเลยนะครับ เออ เดินทางมาได้แค่นี้เองครับทุกคนขออีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ ขอหาเจ้าสัตว์ดีๆนิดนึงนะครับ เดินตายไปก่อน อู้แต่เดินไปตั้งไกลแล้วอ่ะพันกว่าแล้วอ่ะทุกคน พันกว่านี่ถือว่าไกลไหมสำหรับเกมนี้ เจอช้างละ จับช้างมาแล้วกันนะ ไปไปช้างอยู่ข้างหน้าเจ้า elephant แกจะมาเป็นของข้าซะดีๆ ช้างตัวที่หนึ่ง ไอ้ combo นี้มันทำอะไรได้ทุกคน ถ้าเรา combo เยอะๆมันจะยิ่งไวเหรอ เดี๋ยวรอช้างตกมันนิดนึงนะครับ ตกมันหน่อย โอ้โหกดผิดไปกด spacebar เรียบร้อยเลยครับ โอเคงั้นเดี๋ยวกลับไปล็อบบี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้พี่สิบก็ได้สัตว์มาค่อนข้างหลายตัวครับ มีเจ้ายีราฟ มีเจ้านกกระจอกเทศ มีงูนะครับผม มี tiger ครับผม เสือนะครับผม มีทุกแขนนกกระจอกนกแก้วปะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีเจ้าจระเข้นะครับผม แล้วก็มีเจ้าช้างหรือ elephant นะครับ ซึ่งตัวละครอะไร speed ไวสุดตอนนี้ นกกระจอกเทศ วัวเหรอ หรือเพราะมันอายุเยอะที่สุดมันเลยวิ่งไว อุ้ยนกแก้วเหรอ ทุกคน อ๋อ นี่สิงโตไวสุด เสือไวสุดครับนะตอนนี้นะ พี่สิบอาจจะต้องเอาอาหารให้เจ้าเสือกินก่อนนะครับผม อาหารให้เสือกิน เราสามารถให้ auto ได้ไหมอ่ะ กดยังไงให้ auto อ่ะเนี่ยนี่ไง feed full นี่ไงครับทุกคน ปิ้งปอง โอเค ให้มันเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ speed ของเจ้าเสือของพี่สิบนะครับ พี่สิบโอ้ยมีอะไรอ่ะ มีคนเข้ามาแจกเงินเหรอ โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่มีคนเข้ามาแจกเงินด้วยนะทุกคน ตอนนี้เสือของพี่สิบ speed อยู่ที่เท่าไหร่ 23 นะครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวร้านค้าก่อนละกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ spin หนอ spin ฟรีทุก1ชั่วโมงใช่ไหม อันนี้ Animal เหรอ อย่าบอกนะมีให้ซื้อสัตว์ด้วย อ๋อ เราสามารถซื้อสัตว์ได้ครับผม มันจะมีเหมือนกับว่า ร้านค้ามาขายนะครับทุกคน นี่ แต่ว่าพี่สิบอาจจะต้องปลดล็อกแผนที่ก่อน แล้วก็ต้องมีเงินในการซื้อด้วยนะครับผมไม่เป็นไรครับ มีอาหาร มีกาชา กาชาทำอะไรได้ อ๋อ นี่ไง พี่สิบมีอยู่300ครับ โอ้โห เราต้องมีตู้ rate up ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็มีในส่วนของตัว cosmetic ให้สวมใส่ด้วยครับอันนี้น่าจะเป็น รั้วกำแพงบ้านนะครับ รั้วกำแพงบ้านนี่มีสีแดงมีระดับต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากเรามีเพชรนะครับ เราก็สามารถมาทำการสุ่มหาพวกอันนี้ได้นะครับ ทุกคนนี่ พวกไอ้ที่จับสัตว์นะครับผมมันก็จะบวกความสามารถที่แตกต่างกันไปแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนถ้าใครชื่นชอบ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายยาฮู ดำดำดำ